ระวังจัดกล่องสุ่มเครื่องสำอางแถมรถยนต์สรรพากรอาจจะเล่นงานคุณได้ ลองสมมุติเหตุการณ์ในประเทศแห่งหนึ่งว่ามีคนจัดกล่องสุ่มมูลค่า หนึ่งแสน บาทในไลฟ์และก็ใส่ของลงในกล่องถึง หนึ่งแสน บาท แต่คนขายใจดีอยากมอบรถยนต์ให้เขาคันหนึ่งเพราะเขาเป็นลูกค้าที่น่ารักจัดไปเลยค่ะรถยนต์อีกคันมูลค่า ห้าแสน บาท แล้วคุณก็บันทึกรายได้ส่งให้สรรพากรแค่ หนึ่งแสน บาท ก็ฉันได้รับเงินแค่นี้ผิดไหมผิดค่ะผิดเต็มๆผิดแบบไม่ต้องสืบเลยสรรพากรเนี่ยเตรียมสตาร์ทรถเปิดแอร์รอเลยเตรียมเจอสรรพากรได้เลยค่ะเพราะที่ถูกต้องแล้วอะค่ะคุณจะต้องนำมูลค่าของรถ ห้าแสน นะคะมารวมเป็นรายได้ของคุณด้วย และถ้าคุณนะคะแจกแบบนี้สักร้อยคนสรรพากรมองว่าคุณมีรายได้อะค่ะถึง ห้าสิบ ล้านบาทอ้าวแบบนี้ได้ยังไงคะอาจารย์ได้ค่ะเพราะคุณส่งมอบสินค้ามูลค่า ห้าสิบ ล้านให้กับลูกค้าของคุณถึงแม้คุณนะคะจะไม่ได้รับเงินก็ตามเพราะสรรพากรดูเรื่องของสินค้าที่คุณส่งมอบให้กับลูกค้าก็ถือว่าเป็นการขายสินค้าของคุณค่ะ และ ห้าสิบ ล้านนี้ค่ะก็ถือเป็นรายได้ของนิติบุคคลคุณด้วยสมมุติกำไร ห้าสิบ ล้านคุณต้องเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินถึง สิบ ล้านบาทและ ห้าสิบ ล้านนี้ค่ะก็จะต้องนำส่งเรื่องของภาษีขาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สามล้านห้าแสน บาททำไมมันแพงอย่างนี้นะคะอาจารย์ ใช่ค่ะทั้งๆที่คุณไม่ได้รับเงินใช่ไหมคะแต่มันเกิดจากความไม่รู้ทางภาษีเพราะฉะนั้นนะคะนักธุรกิจที่เป็นเจ้าของจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ก่อนที่จะจัดโปรโมชั่นต่างๆ แล้วควรจะแก้ปัญหายังไงคะอาจารย์นวล ง่ายๆนะคะวิธีที่คุณจะแก้ปัญหาเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆสมมุติวันนี้ค่ะคุณขายกล่องสุ่ม หนึ่งแสน บาท มูลค่าของของแถมของคุณนะคะไม่ควรที่จะเกิน หนึ่งแสน บาทเพราะถ้ามันไม่เกินเป็นยังไงคะของแถมของคุณก็จะไม่ถูกนำมารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากร และนี่ค่ะก็คือช่องของกฎหมายค่ะที่จะช่วยคุณนะคะให้ปลอดภัยและไม่ต้องมาจ่ายภาษีแพงๆจากของแถมที่คุณไม่ได้รับเงินมาจริงนะคะและถ้าสนใจอยากรับความรู้ดีๆค่ะจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมามากกว่า สิบเจ็ด ปีก็สามารถไปติดตามค่ะอาจารย์นวลได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธีบายนวลวรรณ Tax Expert อย่าเพิ่งเสียภาษีจนกว่าจะได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะอาจจะมีวิธีประหยัดภาษีค่ะที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงอีกเยอะและถ้าอยากรับความรู้ดีๆค่ะก็สามารถนะคะกดติดตามที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปความรู้ดีๆจะส่งข้อมูลตรงถึงมือถือคุณค่ะ